วิวสวยๆครับ วิวสวยๆที่ม่อนกิ่วม่วงนะครับ บรรยากาศภายในร้านนะครับ คนเริ่มทยอยมาละนะครับ สวยงามสวยงาม จุดถ่ายรูปนะครับ มีหลายจุดนะครับ จุดถ่ายรูปสวยๆนะครับ เยอะแยะเลย ตัวนี้ก็จะเป็นสไตล์ปีกนกครับ ปีกนกสีม่วง สีขาวสีม่วง
จะถ่ายป่ะล่ะนู่นน่ะตรงนี้เขาถ่ายทางไกลนู่นน่ะ
สวยครับ
รอได้จ้ะ
ด้านบนนะครับ จะเป็นรังนกครับ Nest bird bird nest <laughs> บรรยากาศสวยงาม <laughs> แล้วก็จะมีกระจกนะครับ ก็จะมีกระจก ดูสวย ชื่อร้านก็คือม่อนกิ่วม่วงครับ ม่อนกิ่วม่วง อยู่ที่น่าน วันนั้นเรามาเป็นลูกค้าคนแรกนะครับ พออีกแป๊บหนึ่งคนก็เริ่มทยอยมาแล้ว คนก็เริ่มทยอยมา สวยงาม